ผู้ใดได้ 4 โล 5 โลบ่ต้น
ปลามัน บ่ มันตายแล้ว มันตายแล้ว กระโดด
อาจจะซื้อบ่ได้ลง บ่เบิ่งบ่เห็นบ่เนี่ย นี่ถือเอ็มร้อยบ่ได้ถือแหเด้
ลงปลาหน้าเทศบาลพี่น้อง
มันก็บ่เหยียบแก้วมันวะ มันลงเอาถุงไปใส่ ก็บ่เหยียบ
แก้วมันนี่รอฟังสินะ
นั่นล่ะ มันก็บ่เหยียบ
นี่จังว่ามันมีแก้ว แต่แรกว่าสิพาลงอยู่ มันมีแก้วแล้วบ่อยากให้ลง
ตึกสายเลยก็บ่ได้ตึกหรอก ถ้าเก็บไม่
ท่านไหนที่พร้อมแล้วลงมาในบ่อเลยครับ ลงมาในบ่อเลย เจ้าหน้าที่เรากำลังตรวจสอบนะครับ ลงมาเลยครับ ลงมาเลย ท่านที่มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ แล้วก็มีบัตรนะครับ ที่แลกไปนะครับ บ่ว่าจะเป็นริบบิ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ใจเย็นๆ นะครับ บ่ไปไส ปลาอยู่ในบ่อนี่ละนะครับ ตัวละ 10 โล ดิ้นทวดๆ อยู่นี่แหละครับ ใจเย็นๆ นะครับ ใจเย็นๆ นะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับ อย่าเพิ่งยก พร้อมยกมือเลยนะครับ ยกมือเลยนะครับ ท่านนายกก็จะนับถอยหลังนะครับ เพื่อนะครับ ให้พี่น้อง หนึ่ง อ้าว เริ่มครับ
มันตกของผู้ใดวะ ที่ใดโย
โอ้
เอา ปลาใหญ่ออกแล้วนะครับ ปลาใหญ่ออกแล้ว โอ้ หลัง กศน. นะครับ พิกัดนะครับ ปลา โอ้
ปาด พกเดียว
นะครับ
นี่เพิ่นเดียวแม่เขานี่
ไซส์ใหญ่กำลังออกนะครับ ปลาเริ่มแล่นแล้วนะครับ ปลาเริ่มทำงานแล้วนะครับ ระวัง ระวังแก้วนะครับ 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 ระวังตะปูนะครับ มันจะมีหินพร้อม หินพร้อมนะครับ ระวังเด้อครับ ระวังเด้อ นะครับ
โอ้โห หุ่นพกอยู่หุ่นมัน
ใดใดเฮทางใด เฮทางไหนบอกครับเนี่ย ตำบลบ้านโคกของเฮานะครับ
มิดจัดแท้ประเดี๋ยว
เงียบแต่เนาะ ออกแล้วนะครับ ชะโดออกแล้ว
เพิ่นเคยไปตึกน้ำเลิก ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์พุ่นน่ะ
ผู้ใหญ่น่ะจะตักบ่ได้ เจ้าบ่ลงจะตักบ่ได้ ซุ่มอยู่กลางใช่อยู่ ซุ่มสะดุ้งอยู่กลางกันราคาเดียวกันจะบ่นี่
ดอกันเบิ่งครับ 50 บาท
50 บาทเบิด
โอ้ มันก็แย่
มาเกียด
โอ้ ลงกลางก็ดีเลยเนาะ
ไปเด้อ ไปบ้านเลย
เข้าไปหาตึกเขาซุ่มอยู่กลางราคา ย่อลองดู ปล่อยไว้ซื่อๆ เนาะ เอาไปมาทนบ่ไหวเลย <laughs> เอ้ย ก็ค่อยลง
โอ้ เอาแล้วบาด
โอ้ ผู้ใดล่ะ เอามาตั้งป่าจะว่าหนีหมด
มื้อนี้ของเจ้าบ่เนี่ย
บ่มีเจ้าของอะนะเขา
บอกเจ้าบ่มาเนาะ เพิ่นเลยยกขา
เอาได้ไหมฮะ
เอาได้ไหม
แม่ของเจ้า
ของเจ้าบ่นี่
เราบ่เห็นสะดุ้งแล้ว กับมันด่างนี่บ่ มันบ่มีคนเล่น บ่มีเจ้าของเล่นด่างนี่
เจ้าของเลย
ใส่ละบาด ใส่ละบาด น้ำไผ
มันออกกระด้งพุ่นน่ะ
นั่นปลาโดมันถึงสะดุ้งมันบ่ค่อยอยู่ดอก
ไปกะยอดแม่ ยอดแม่ เขาย่านสะดุ้งเขาขาดเขาบ่เอาดอก ปลาโด ยอดกะยอดกับอะไรมัน
ของเทศบาลตำบลบ้านโคกนะครับ ร่วมกันนะครับ พี่น้องชาวตำบลบ้านโคกนะครับ มื้อนี้นะครับ สืบเนื่องจากนะครับ
เอาอีกแล้ว อีกแล้ว
จะมีการปล่อยปลานะครับ เป็นไม้ลงนะครับ ท่านนายกนะครับ ในฐานะนะครับ ประธานคณะกรรมการนะครับ ก็เลยได้ดำเนินการนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ในเขตตำบลบ้านโคกของเรานะครับ คุณพงษ์สิรินะครับ มีนะครับ มีลูกค้านะครับ มาติดต่อราชการนะครับ เรียนเชิญนะครับ คุณพงษ์สิรินะครับ
เออ อยู่ อยู่ เออ
เอาเร็วๆ กูจะบ้าเอาปลา
แหม่ก็เดียวกันตัว เย็บใจเย็น ใจเย็น ของใจเย็น
ปลาใหญ่
ไว้แม่ ไว้แม่ กูใส่อะไรเนี่ย
ปลาตัวนี้บ่เป็นปลาแดกนะครับ ก็ปลาแดดเดียวนะครับ
โอ้ ถุงเขียวคือหมานใช่ปะ เอาเร็วๆๆๆ เขียวกัน
เป็นน้ำถุงเขียว
เอามัด มัด มัด มัด
หลายอยู่ปลานวลจันทร์ ทุกปีก็นวลจันทร์นั่นล่ะ เอาดู ดูยก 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 อ๋อง อ๋อง ยก ยก แต่ว่าโดดนั่นได้ นั่นโดด นั่นปลายังน่ะ โอ้ นิลเก่า นิลเก่า
ได้แล้ว
ปลานวลจันทร์บ่เหรอ สามตัวละ สามตัวละ
ไปอีโซกกันนะ โอ้ เอา สะดุ้งสะขาดด้วยนะ
จักตัวละ สามคันเลยบ่
ได้แล้ว ครับ โอ้ ต้องหากินประมาณนั้นเนี่ย
อีป้อม บ่ไปเลี้ยงวัวบ่